วันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี กรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านห้วยลึก อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรม ในโครงการกองทุนการศึกษา ประเภทสหศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 146 คน ครูและบุคลากรจำนวน 18 คน โรงเรียนได้พัฒนาคุณลักษณะของนักเรียน ให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ผ่านกิจกรรม โครงงานคุณธรรมด้านต่างๆ อาทิ โครงงานคุณธรรมเรื่องออมดีมีเงินเก็บ โครงงานคุณธรรมเรื่องแยกขยะให้เป็นนิจ ลดมลพิษให้โลกเรา ปลูกฝังให้นักเรียนเป็นผู้ที่รักความสะอาด มีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรม ในกิจกรรม 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย เพื่อบ่มเพาะนิสัยให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความเป็นระเบียบ มีวินัย สามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้ ในช่วงบ่าย องคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 52 อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ซึ่งเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 544 คน ครูและบุคลากร 82 คน โดยจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งส่งเสริมคุณธรรม บ่มเพาะให้นักเรียนเป็นคนดีมีมาตรฐาน ในปี 2565 ที่ผ่านมา ได้จัดตั้งศูนย์ต้นแบบการจัดการศึกษาเรียนรวม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 52 เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ คำนวณไม่เป็น ตามแนวทางแก้ไขจากการตรวจเยี่ยมขององคมนตรีครั้งก่อน โดยจัดการเรียนการสอนให้เป็นรูปธรรม ให้ครูและผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม ปรับเปลี่ยนหลักสูตรเนื้อหาให้สอดคล้องกับลักษณะพิเศษของนักเรียน ปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอน ปรับวิธีการเรียนรู้ มีสิ่งเร้าที่เป็นรูปธรรม มีวัสดุอุปกรณ์ สื่อเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก ที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของนักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อม ปรับปรุงสถานที่ จัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรวมของนักเรียน จากนั้นองคมนตรีได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ที่ช่วยส่งเสริมทักษะการสืบค้นข้อมูล เพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ชีวิต อันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประโยชน์ และเหมาะกับนักเรียนเป็นอย่างมาก และผลงานนักเรียนที่ได้ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย จัดการศึกษาหลักสูตรทวิศึกษา สนับสนุนบุคลากร วัสดุอุปกรณ์ในการฝึก กำหนดหลักสูตร หาแนวทางส่งเสริม ตลอดจนจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพการมีงานทำ สิ่งที่ใช่ อาชีพที่ชอบ ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน อาทิ ห้องเรียนอาชีพ วิชาตกแต่งศิลปะเสื้อผ้า วิชางานประดิษฐ์ของชำร่วยเบื้องต้น วิชาแพทย์แผนไทย